วันนี้คือหนึ่งในโครงการ Boost Energy นะครับใน 7 วัน วันนี้เป็นวันที่ 2 หัวข้อคือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานครับ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาว่า กลับจากปีใหม่หรือกลับจากไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ย มีลักษณะคล้ายอ้วนขึ้นนะครับ เราก็จะมา Boost Energy กันครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะการ Boost Energy วันที่ 1 คือเราคุยกันเรื่องนอนหลับนะครับ ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง การ Boost Energy วันที่2นะครับคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของผมนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องออกกำลังกายหนักๆหรือมากๆ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดจากงานวิจัยคือออกกำลังกายเวลาเดิม การออกกำลังกายที่ดีที่สุดในงานวิจัยคือออกกำลังกายทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับ ถ้าเกิดทุกวันก็คือประมาณ 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ถ้าออกกำลังกายแบบวันเว้นวันก็คือวันละ 2 ชั่วโมงแล้ววันเว้นวันแบบนี้คือจากงานวิจัยนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเสมอไป ผมขออย่างเดียวคือออกกำลังกายวันละ 15 นาทีก็เพียงพอแล้ว คือไม่จำเป็นว่าจะต้องออกเยอะ แต่ต้องออกสม่ำเสมอ แล้วออกเวลาเดิมจะดี ทำไมออกเวลาเดิมดี เพราะว่าเป็นแบบนี้ครับ คือปกติเนี่ยร่างกายคนเรามันมักจะมีหน่วยความจำที่ทำให้ร่างกายเราปลดปล่อยพลังงาน เวลาเดิมอย่างเช่น สมมุติว่า กราฟนี้คือพลังงาน กราฟนี้คือเวลา ถ้าเราเคยออกกำลังกายตอนเช้า อันนี้คือเช้า มันก็จะออกกำลังกายอยู่รูปนี้ครับ ถ้าเราออกกำลังกายตอนเย็น มันก็จะออกกำลังกายรูปนี้ สังเกตไหมครับ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราออกกำลังกายเวลาเดิม ร่างกายจะใช้ พลังงานมากสุดตอนเช้า หรือใช้พลังมากสุดตอนเย็น ขึ้นอยู่กับว่าเราออกกำลังกายส่วนใหญ่เป็นเช้าหรือเย็น นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถออกกำลังกายเวลาเดิมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เช้าบ้างเย็นบ้างก็ได้ แต่ว่าจากงานวิจัยพบว่าถ้าออกกำลังกายเวลาเดิมตลอด อย่างผมเนี่ยผมออกกำลังกายตอนเช้าตลอด พอผมตื่นมาเสร็จปุ๊บผมไปส่งลูกสาวเสร็จเมื่อกี้นะครับ ร่างกายผมก็ตื่นแล้วเฟรชเลย รู้สึกแบบเป็นคนแบบตื่นเต้นมาก ในขณะที่เมื่อคืนนี้เพิ่งนอน 5 ทุ่มนะครับ เตรียมของส่งลูกไปทัศนศึกษา เสร็จปุ๊บตื่นตี 3ตี 4ไปส่งลูกมา ก็ยังเฟรชเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมออกกำลังกายเวลาเดิม แล้วออกกำลังกายทุกวันมาตลอด 5 ปีที่ลดความอ้วนนะครับ ดังนั้นตอนเช้าผมก็จะเฟรชมากเลย แต่ถ้าใครออกกำลังกายตอนเย็นก็จะสังเกตว่าพอหลังจากเลิกงานไปออกกำลังกายแล้วจะรู้สึกสดชื่นนะครับ ทำให้หลายคนพอออกกำลังกายตอนเย็นแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับบ้าง แต่เฉพาะกับบางคนนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ออกกำลังกายเช้าหรือเย็นก็ได้ ผมตัดอันนี้ออกก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ โอเคดังนั้นเรามาดูกันนิดนึงว่ากลไกการออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงจริงๆ เพจผมชื่อนั่งเฉยๆก็ผอมได้หมายความว่าจริงๆเราคุมอาหารก็สามารถลดความอ้วนได้ 90% อยู่แล้วเพียงแต่ว่าการออกกำลังกายมันช่วยให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้นอัตราการเผาผลาญสูงขึ้นแล้วการลดความอ้วนเนี่ยมันง่ายขึ้น สมมุตินะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายตอนเช้าอย่างเช่นผมออกเนี่ยทุกวันผมจะออกประมาณ6โมงหรือตี 5:30 นะครับจริงๆเราออกกำลังกายแค่นี้เองครับ15นาทีถึง1ชั่วโมงไม่เกินนี้ อาจจะแค่6โมงถึง7โมงสูงสุดนะครับต่อวันเสร็จปุ๊บเนี่ยในระหว่างวันเนี่ย อัตราการเผาผลาญพลังงานมันจะ วนไปอีกอย่างน้อย12ชั่วโมงก็คือแทนที่ ร่างกายเรานะครับจะเผาผลาญพลังงานแค่ตรงนี้ตัว E แค่นี้ไม่ใช่ครับถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำอัตราการเผาผลาญพลังงานจะยังคงสูงอยู่แต่จะค่อยๆลดลง อย่างน้อยประมาณ 12-24 ชั่วโมงโดยประมาณ ยกเว้นนะครับคนที่ออกกำลังกายด้วยวิธีนี้คือบูสต์พลังงานด้วย HIIT หรือ HIIT High Intensity Interval Training นะครับ คนที่ทำ HIIT ก็คือไปเปิดดูได้เขาจะออกกำลังกายประมาณโซน 4 ถึงโซน 5 ประมาณนี้นะครับ ติดต่อกันประมาณ 15 นาทีขึ้นไปเพื่อทำให้อัตราการผลาญพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษถ้าใครออกกำลังกายแบบ HIIT จะได้ after burn effect 24 ถึง 48 ชั่วโมง แต่ผมลองและ HIIT เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนช่วงแรกๆผมจึงแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเพียง 15 นาทีต่อวันโดยออกกำลังกายช่วงสั้นๆ 15-60 นาทีในตอนเช้าหรือตอนเย็นเวลาเดิมแล้วก็ให้อัตราการเผาผลาญพลังงานมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างน้อย 12 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว ลักษณะของการเพิ่มสูงขึ้นจะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟสีน้ำเงิน กราฟสีน้ำเงินคือ คนที่อ้วนปกติ อ้วนหรือไม่ออกกำลังกาย อ้วนหรือไม่ออกกำลัง ลักษณะกราฟก็คือ ตอนเช้าเราตื่นมา6โมงเช้าพร้อมกันสมมตินะครับ อัตราการเผาผลาญพลังงานจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอาจจะจากกินกาแฟ เดินไปเดินมาอาบน้ำแล้วก็อยู่ที่ระดับประมาณนี้แล้วค่อยๆลดลงช้าๆบางคนเล่นมือถือหลัง4ทุ่มอีก ไปหมดอีกทีนึง4ทุ่มหรือเที่ยงคืนบางคนจะอยู่สภาพนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างผมออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเสร็จไลฟ์ไปออกเลยนะครับออกปุ๊บเราจะดึงฟุบ ให้อัตราการผลาญพลังงานขึ้นไปสูง ถึงจุดสุดยอดเลยครับตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ระหว่างวันเราก็พยายามเดินเดินบ่อยๆเข้าห้องน้ำเดินไปเดินมาทำงานกระฉับกระเฉงแถมยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยนะครับมันก็จะค่อยๆลดลงช้าๆช้าๆช้าๆแล้วไปหมดอีกทีนึงประมาณ 3-4 ทุ่มถึงเวลาหลับพอดี พอหลับ4ทุ่มถึง6โมงเช้าครบ8ชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมา boost ใหม่แบบนี้นะครับดังนั้นจริงๆแล้วเราอยากได้แบบนี้นะครับก็คือการ boost อัตราการเผาผลาญพลังงานแบบนี้นะครับ boost energy boost E นะครับ บางคนก็ถามก่อนว่าออกกำลังกายแบบไหนดีโยคะดีไหม cardio ดีไหมหรือ weight ดีไหมแบบไหนก็ได้ครับขอให้ออกกำลังกายเป็นประจำเวลาเดิมกับทุกวัน ก็เพียงพอครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบ cardio ก็ได้เพราะเราชอบโยคะก็ได้เราชอบครับ weight training ก็ได้เพราะเราชอบทำไมผมถึงบอกว่าอะไรก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานวิจัยพบว่านะครับคนที่ออกกำลังกายด้วยความชอบที่จะออกกำลังกายด้วยวิธีนั้นจะออกกำลังกายได้ตลอดชีวิตแล้วเป้าหมายของผมก็คือค้นหา the gang 700,000 คนไทยลดความอ้วนอย่างยั่งยืนดังนั้นคุณออกแบบไหนก็ได้ครับโยคะ cardio weight training หรือแบบไหนก็ได้นะครับจะรำมวยไทยรำไทยนะครับอะไรก็ได้ขอให้คุณออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันครับเพราะผมไม่ได้อยากให้คุณลดความอ้วนแค่ช่วงเดียวผมอยากให้คุณลดความอ้วนแล้วหุ่นดีตลอดชีวิตแบบที่ผมเป็นนะครับโอเคดังนั้น weight เนี่ยบางคนก็ถามว่ากลไกมันคืออะไรกลไกของ cardio นะครับง่ายๆก็คือกระตุ้นบวกนะครับกระตุ้นหัวใจอย่างนี้นะครับ กระตุ้นหัวใจและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานแต่ถ้า weight training นะครับ ถ้าเราออกกำลังกายด้วยการ เล่น weight training มันจะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้าม การเพิ่มกล้ามก็เหมือนกับเราเพิ่ม โรงงานอุตสาหกรรมในร่างกายของเราในการเผาผลาญพลังงานถ้าคุณเพิ่มกล้ามเนื้อได้ เขามีงานวิจัยบอกว่าคนที่กล้ามเนื้อมาก จะเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าคนที่กล้ามเนื้อน้อยดังนั้น ใน คอร์สออนไลน์ผมจึงมีสูตรนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าหลอกร่างกายให้ผอมลงคือการเดิน วิ่ง แล้วก็เดินนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่แล้วก็อยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับมันก็เป็นการ boost energy อย่างหนึ่งเป็นการผสมระหว่าง cardio กับ weight ตอนที่เราเดินเนี่ยมันจะเป็น cardio เดินเนี่ยเป็น cardio แต่พอจะวิ่งเนี่ยมันจะเป็น weight ผสม cardio ด้วยเพราะว่าผมให้ วิ่งเร็วขึ้นการวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อต้นขาดังนั้นคนที่อยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับเวลาเดิน เป็น cardio อย่างเดียวแต่ตอนวิ่งจะเป็น cardio กับ weight เพราะว่าผมตั้งใจให้กล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักให้กล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มโรงงานอุตสาหกรรมในการเผาผลาญไขมันให้กับเพื่อนๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆน้ำหนักลดลงตัวเล็กลง ต้นขาจะเล็กลงเองครับไม่ต้องตกใจนะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมวิ่งแล้วต้นขาใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นแต่เอวเล็กลงนะครับสังเกตนะครับคำของผมคือน้ำหนักมากขึ้นแต่ไขมันที่เอวเล็กลงนะครับดังนั้นผมจึงตั้งสูตรนี้ว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ด้วยการคุมอาหารบวกกับหลอกร่างกายให้ผอมลงโดยการเดินสลับวิ่ง15นาทีอ่ะข้ามไปนะครับสรุปแล้ววันนี้นะครับ Boost Energy วันที่2คือการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ15นาทีทุกวันได้จะดีที่สุดครับถ้าไม่ทุกวันก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณสะดวก ให้ออกกำลังกายเวลาเดิมหรือใกล้เคียงของเดิมเช้าก็ได้เย็นก็ได้แต่ถ้าเช้าจะดีในเรื่องของการที่ boost แต่เช้าเลยแล้วพอถึงเวลาเย็นก็ง่วงนอนและหลับพอดีให้ออกกำลังกายทุกวันครับสม่ำเสมอให้ออกกำลังกายด้วยโยคะ cardio weight หรืออะไรก็ได้ที่คุณชอบเพราะคุณจะได้ออกกำลังกาย พร้อมๆกับผมทุกๆวันไปได้ตลอดชีวิตนะครับ การออกกำลังกายนะครับเป็นแค่หนึ่งในวิธีในการ boost พลังงานเท่านั้นนะครับเดี๋ยวอีก5วันที่เหลือนะครับจะมีวิธีการ boost พลังงาน วิธีอื่นอย่างเช่นพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการดื่มน้ำเปล่า ในตอนเช้าและดื่มน้ำเปล่าตอนท้องว่างถึงสามารถ boost พลังงานได้นะครับวันที่1เรื่องการนอนวันที่2เรื่องการออกกำลังกายวันที่3เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเรื่องการดื่มน้ำว่าทำไมดื่มน้ำถึงช่วยทำให้เรา boost อัตราการผลาญพลังงานได้นะครับแล้วทำให้เราลดความอ้วนได้ด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับแชร์ได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นใครจะเอาไปลงเพจก็ได้อยากให้คนไทย 700,000 คนลดความอ้วนอย่างยั่งยืนนะครับ